สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ มาพบกับค่ำๆนะคะ คลิปค่ำๆของเราวันนี้ คลิปที่สองของวันนี้เนาะ เราจะทำในหัวข้อ pick a deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสำหรับคนโสดอีกละ เอาใจคนโสด คนที่เข้ามา say hi ทักทายคุณตอนนี้นะคะ เขาเป็น good guy หรือว่า bad guy กันแน่นะคะ ดีหรือร้ายนะคะ เป็นคนดีหรือคนร้าย แต่อย่าไปตัดสินนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง อันนี้เล่นสนุกสนุกเป็นหัวข้อที่แบบว่า คุณต้องคุณต้องใช้สังเกตดูการกระทำเขาเอานะคะ ไพ่นี้เป็นแค่guideline ให้คุณแบบสังเกตมากขึ้นเท่านั้นเองเนาะ โอเค อย่าเอาไปตัดสินนะคะแล้วก็จะมีไพ่ให้เลือกเอ่อเดี๋ยวนะ อันนี้ดีกว่าไพ่เก่ามาให้เลือกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอา deck นี้ deck นี้ แล้วก็ deck นี้นะคะตึ้งๆนะคะ deck ที่หนึ่งนะ deck ที่หนึ่งนะคะ number one number two number three number one number two number three นึกถึงคนที่เขาทักทายคุณมานะคะ ไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนก็ตาม จะโทรมาทักคุย จะมาทางโซเชียลออนไลน์ หรือว่าเจอกันตัวเป็นๆ ก็ดูว่าเขามีลักษณะที่พอจะไว้ใจได้หรือเปล่านะคะ เป็นแค่ guideline เท่านั้นนะคะ ย้ำเป็นแค่ guideline อย่าเอาไปตัดสินนะคะ ว่าเขาโอ้ไพ่บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดี โอ้โห ตัดเขาไปเลยนะคะ ดูการกระทำเขาว่ามันตรงกับไพ่หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าดูว่าไพ่ตรงกับเขาไหม <laughs> โอเค ไปค่ะ เพื่อความบันเทิงกองที่หนึ่งไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามดูอันนี้จะเป็นการทำนายโดยสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ละเอียดนะ เท่ากับดูดวงส่วนตัวนะคะ มาดูกันว่า อ่ะเขาเขาใช้คำเขาคนนี้นะคะ เป็นคนดีหรือร้าย ถ้าคุณเป็นพลังงานผู้ชายมาดูก็ดูเป็น good อ่า good girl นะคะ and bad girl แล้วกันนะ สลับเอานะคะ สลับพลังงานเอา อืม เป็นคนห่างไกล เป็นคนที่เคยหันหลังให้คุณหรือเปล่านะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่เคยหันหลังให้คุณไป เพราะความหึงหวงอะไรหรือเปล่า เป็นคนเก่ากลับมาหรือเปล่านะคะ คนคนนี้ ถามว่าดีไหมล่ะ ถ้าคุณชอบคนขี้หึงขี้หวงก็คงจะไปได้นะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบ แต่คนคนนี้อาจจะมีไม่ได้ขี้หึงขี้หวงอย่างเดียว อาจจะเป็นขี้งกขี้ตืดขี้เหนียวด้วยนะ อืม ไม่ค่อยทุ่มเทนะคะ ลองดูนะ ว่าเขาเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า ไม่ค่อยทุ่มเทเห็นไหม มีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกัน เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่า คนคนนี้ คือหมายถึงว่าเห็นแก่ตัวในที่นี้มันเป็นได้หลายอย่างนะคะ เห็นแก่ตัวหมายถึงเขารักตัวเองมากเกินไป แล้วเขาก็แบบว่า เวลาคุณมีปัญหาเรื่องการเงินอะไร คนคนนี้เขาอาจจะเขาอาจจะไม่ได้ช่วย support อะไรคุณมากมายนะ อาจจะไปไป support ใครก็ไม่รู้ แต่ไม่ได้ support คุณอะหกเหรียญเห็นไหมมันเป็นการให้เห็นไหมมีสองคนเขาให้ไม่เท่ากันเห็นไหมเขาไปให้อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็รอรับอยู่เขาก็ไปให้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายคนฝั่งซ้ายก็ไม่ได้รับเห็นไหมแล้วก็เป็นคนขี้ตืดนะขี้งก อืมเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคุณอะกับคุณนี่แบบว่าเคี่ยวมากเค็มมากอะไรประมาณเนี้ยอืมลักษณะนะ แล้วก็ไม่ได้มีความแบบพึงพอใจในตัวคุณสักเท่าไหร่ เนี่ยแปดถ้วยนะ คนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความไม่ให้ค่อยให้ความ support ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินนะ แต่ไพ่มันออกเนี่ยเห็นไหมคือถ้วยเนี่ยมันคืออารมณ์ความรู้สึก ถ้วยมันก็บ่งบอกถึงความรู้สึกอารมณ์ได้การไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนคนนี้พอสมควรนะเออแล้วก็ยังมีเรื่องการเงินอีก ยังมีนิสัยส่วนตัวที่ขี้หึง ขี้หวง ขี้งก ขี้ตืดอะไรเงี้ยคบไปด้วยแล้วแบบ อืม เหมือนเป็นคนแล้งน้ำใจอ่ะ อืม เป็นคนตะหนี่ถี่เหนียวเกินไปนะคะ ในความรักมันก็ต้องมีการให้และได้รับที่เท่าเทียมเทียมกันอยู่แล้ว take and give อยู่แล้ว แต่คนคนนี้น่าจะไม่มีนะ คุณก็ลองดูนะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่า ตอนแรกก็คุย คือการคุยเนี่ยมันดีนะ บุคลิกลักษณะน่ะดี แต่นิสัยใจคอน่ะ คือแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยมีน้ำใจเออ เห็นแก่ตัว ออกแนวเห็นแก่ตัวนะ กองที่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ คุณก็ไปดูด้วยว่าเป็น good guy หรือว่า bad guy ล่ะ <laughs> นะ หมอก็จะไม่ไม่สรุปล่ะ ตามหัวข้อถ้าจะให้สรุปกองนี้ก็น่าจะเป็น ไม่ใช่ good guy แน่นอนนะไปไปต่อที่กองที่สองกัน กองที่สองมาดูกันว่าคนที่ คุณรู้ เอ่อมาทักทายเซฮายคุณเนี่ยเขาเป็น คนดีหรือไม่ดี เขาไพ่ออกมานิสัยบางอย่างมันจะบ่งบอกได้เลยว่าคนคนนั้นเป็นคนนิสัยคือนิสัยแบบนี้คือเป็นคนดีหรือไม่ดีคุณก็แยกแยะได้อยู่แล้ว นะอันนี้ไพ่แค่มาย้ำเตือนอีกทีหนึ่งเท่านั้นเอง นะคะ The Wheel of Fortune คนไกลหรือเปล่า Page of Wands ชาวธาตุไฟ Page of Pentacles มันเกินมาหนึ่งใบ Two of Swords เออ จริงๆไพ่แค่สามใบนี้ตัดสินไม่ได้นะแต่ก็คร่าวๆลักษณะคนคนนี้คุณอาจจะพบเจอผ่านโลกออนไลน์เป็นคนต่างชาติได้นะ อันนี้ดูไม่ออกแต่เขาเป็นคนเป็นชาวธาตุไฟนี่แหละเมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ ถูกอกถูกใจคุณ อาจจะเป็นคนไทยก็ได้เอาไปเรียนต่อเมืองนอกก็ได้เป็นคนต่างจังหวัดก็ได้นะคะแต่ไพ่เป็น Wheel of Fortune จะเป็นคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนากับคุณก็ได้อายุน้อยกว่าอืมก็ได้นะคนคนนี้เป็นคนขยันนะวันๆเขาคิดคิดแต่เรื่องการทำมาหากิน ขอ ขออีกใบนะสำหรับกองนี้ เพราะมันไม่ชัด ขอ ขอชัดๆ good guy หรือ bad guy Five of Pentacles วะ อืมตายแล้วตายแล้ว อ่ะ อืม เดี๋ยวบอกนะ มันเป็นไพ่ของห้าเหรียญน่ะ คนคนนี้เขาอาจจะ เข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ นะ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องการให้คุณหยิบยื่นความช่วยเหลือเรื่องการเงิน ถามว่าดีไหมล่ะ คนที่จะมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินกับคุณ แต่ไม่ได้เข้ามาเพื่อเรื่องไม่มีเรื่องความรัก ทักทายมาเพราะว่าอยากให้คุณไป support เขาอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นเรื่องการเงินด้วยนะ เหมือนเขามีปัญหาเรื่องการเงินแล้วอยากจะจะจะใช้คุณแบบ อยากจะใช้คุณเป็นสะพานเพื่อไป หาผลประโยชน์ให้กับตัวเขานะ อืม เพราะว่าเขาน่าจะเดือดร้อนเรื่องการเงิน หรือคุณสามารถช่วยเขาได้เรื่องการเงิน อืม